สวัสดีครับ ผมโอมจากเพจ Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะครับ วันนี้โอมมี Honda Brio นะครับ รุ่น หนึ่งจุดสอง V ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ สีขาวมาแนะนำนะครับ เป็นรถมือสองที่จำหน่ายผ่านศูนย์ Honda นะครับสำหรับคันนี้ราคาเบาๆนะครับตั้งไว้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่หารถเล็กประหยัดน้ำมันนะครับ ออกรถง่ายผ่อนสบายก็ตามมาชมคลิปนี้ได้เลยครับ ครับสำหรับ Brio นะครับก็จะเป็นรถ Eco Car ของทางค่าย Honda นะครับ เครื่องยนต์ พันสองร้อย ประหยัดน้ำมันนะครับ รถเล็ก จอดง่าย ค่าบำรุงรักษาถูก Honda Brio เขาก็จะมี Brio กับ Brio Amaze นะครับ Brio นี่จะเป็น ห้า ประตู ล้อขอบ สิบสี่ นะครับ พอดีเลย ยางถูกนะครับ ล้อ สิบสี่ ยางคอนติปี ยี่สิบเอ็ด ซื้อไปก็ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ ยางปีใหม่อยู่เลย ด้านหลังตัวเบาะนะครับ สามารถพับได้ด้วย อาจจะไม่ถึงกับเรียบทีเดียวนะครับ แต่ก็พับได้แบบนี้ เราก็สามารถใส่ของนะครับ ยาวๆได้ รถเล็กหาที่จอดง่ายครับ ประหยัดน้ำมัน น่ารักน่ารักเลยฮะ ที่สำคัญก็ออกรถเนี่ยใช้เงินน้อยนะครับ ผ่อนสบายๆเลย ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ ลูกค้าเนี่ยจัดได้เต็มนะครับ ฟรีดาวน์ได้ เบาะยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงาน กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน อันนี้มีตัวคิ้วกันสาดติดตั้งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันนะครับ สำหรับ Brio หนึ่งจุดสอง V นะครับ คันนี้เขาจะมี Airbag เอ บี เอส มานะครับ Airbag จะเป็นคู่หน้า มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบห้า กิโล จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ หน้าจอกลางเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ ก็ใส่พวก เล่นพวกเครื่องเล่นนะครับ ดี วี ดี ได้นะ เล่นแผ่น ดี วี ดี ได้ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ อยู่ในนี้ด้านล่าง ก็ถือว่าเป็นรถ ขับง่ายนะครับ ประหยัดน้ำมัน สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Honda Brio คันนี้นะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทเนี่ย ก็ติดต่อสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง ห้า สี่ สี่ หก หก นะครับ โชว์รูมโอมนะครับ เป็นโชว์รูม Honda ขายเองนะครับ ลูกค้ามั่นใจในตัวคุณภาพรถได้เลยนะครับ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ อยู่ปากซอยพัฒนาการ สามสิบ ครับ ยังไงเข้ามาก็ขึ้นมาชั้นสองได้เลยนะครับ แผนก Used Car นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการแนะนำรถ Honda Brio สวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ